แฟนวอลเลย์บอลปลื้ม ชิงแชมป์โลกหนนี้ ทีมสาวไทยโชว์ฟอร์มดี จบอันดับ สิบสาม ของโลก พร้อมขยับอันดับโลกขึ้น สาม อันดับ และสะสมคะแนนเพิ่มกว่า สิบเอ็ด แต้ม volleyballworld จัดอันดับ เก้าถึงสามสิบสอง ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จบอันดับ สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หรือ เอฟ ไอ วี บี Women World Championship สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ประกอบด้วย อิตาลี ญี่ปุ่น บราซิล ตุรกี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ และสหรัฐอเมริกา โดยรอบ แปด ทีม พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเดิม ส่วนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยุดพักการแข่งขัน หนึ่ง วัน volleyballworld ได้สรุปอันดับ เก้าถึงสามสิบสอง หลังจบการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ก่อนที่สังเวียนรอบ แปด ทีมสุดท้าย จะเริ่มขึ้นในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จบอันดับ สิบสาม ของศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า โดยก่อนหน้านี้ นักตบลูกยางสาวไทย เคยจบอันดับนี้มาแล้ว สี่ ครั้ง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสิบ สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นอันดับดีที่สุดที่เคยทำได้ในรายการนี้ จึงเป็นการจบอันดับ สิบสาม ครั้งที่ ห้า ของทีมชาติไทยสรุปอันดับ เก้าถึงสามสิบสอง ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อันดับ เก้า จีน อันดับ สิบ เซอร์เบีย อันดับ สิบเอ็ด เบลเยียม อันดับ สิบสอง เยอรมนี อันดับ สิบสาม ไทย อันดับ สิบสี่ โดมินิกัน อันดับ สิบห้า แคนาดา อันดับ สิบหก สโลวีเนีย ถัด อันดับ สิบเจ็ด ยูเครน อันดับ สิบแปด สเปน อันดับ สิบเก้า สวีเดน อันดับ ยี่สิบ เคนยา อันดับ ยี่สิบเอ็ด กรีซ อันดับ ยี่สิบสอง อาร์เจนตินา อันดับ ยี่สิบสาม คิวบา อันดับ ยี่สิบสี่ เม็กซิโก อันดับ ยี่สิบห้า สาธารณรัฐเช็ก อันดับ ยี่สิบหก โคลัมเบีย อันดับ ยี่สิบเจ็ด บัลแกเรีย อันดับ ยี่สิบแปด ปัวโตริโก อันดับ ยี่สิบเก้า อียิปต์ อันดับ สามสิบ สโลวาเกีย อันดับ สามสิบเอ็ด เวียดนาม อันดับ สามสิบสอง แคเมรูน ปรับเทคนิคการเล่นอีกหน่อยดีขึ้นชัวร์ การเสิร์ฟแรงและเร็ว เกมรับที่เหนียวขึ้นระยะห่าง เกมรุกที่เร็ว รุนแรงและหลากหลาย สู้ๆ แค่นี้ก็วิเศษแล้ว มีหลายคนที่ได้รับการติดต่อเล่นลีกนอกเลย นี่เป็นการแสดงว่านักกีฬามีความสามารถ แต่ระบบทีม ระบบการซ้อมยังอ่อนหัด จัดตัวกลัวแพ้ไม่พยายามเอาน้องใหม่ลง ระบบเก่าๆกลับมา แล้วแฟนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกเลยนะ